เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับการเปิดรับสมัครสวรวม 5 วันระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 พฤษภาคม ตามที่กฎหมายกำหนด ล่าสุดกกต.เปิดเผยข้อมูลการรับสมัครทั่วประเทศมีผู้ยื่นสมัครทั้งหมด 48,226 คน เบื้องต้นพบคนที่ไม่มีคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามจำนวน 109 คน จึงรับสมัครไว้ก่อน ทั้งหมด 48,117 คน และคืนนี้เวลา 4 ทุ่มค่ะ กกต.จะเผยแพร่รายชื่อผู้สมัครทั้งหมด ผ่านเว็บไซต์กกต.และแอปพลิเคชัน Smart Vote ที่แจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน เพื่อเปิดให้ประชาชนร่วมตรวจสอบก่อนประกาศรับสมัครอย่างเป็นทางการ วันที่ 29 พฤษภาคม 2567แต่จากนี้ไปนะคะผู้อำนวยการเลือกในระดับอำเภอจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติโดยละเอียดก่อนประกาศอย่างเป็นทางการนะคะเบื้องต้นพบว่ามี 2 อำเภอที่ไม่มีผู้สมัครและมี 7 อำเภอที่สมัครเพียงกลุ่มเดียวโดยเลขาธิการกกต.ยืนยันอำเภอที่มีผู้สมัครเพียงกลุ่มเดียวหรือไม่มีผู้สมัครไม่มีเหตุกระทบต่อไทม์ไลน์การเลือกอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่ากฎหมายเนี่ยเปิดทางให้งดการดำเนินการไปได้สามารถเดินหน้ากระบวนการเลือกในกลุ่มอื่นๆได้และอำเภออื่นก็สามารถเดินหน้าไปตามขั้นตอนต่อไปได้แต่ถ้าอำเภอไหนที่มีคนที่สมัครไม่เกิน 5 กลุ่มก็ต้องมีการแยกแบ่งสายโดยเลือกกันเองในจำนวนกลุ่มที่มีอยู่และผ่านเข้ารอบคือ 3 ลำดับแรกของแต่ละกลุ่มค่ะ พร้อมกันนี้กกต.มีการประเมินตัวเลขผู้สมัครน้อยกว่าที่คาดการไว้นะคะเนื่องจากว่ากฎหมายกำหนดคุณสมบัติไว้สูงประชาชนอาจขาดแรงจูงใจอีกทั้งยังมีระบบกลไกการป้องกันการจัดเลือกสวที่ป้องกันการหัวคะแนนเอาไว้อย่างเข้มงวดตลอดจนการเลือกระบบที่ซับซ้อนหลายชั้นอาจเป็นสาเหตุให้คนมาสมัครน้อยแต่ก็มั่นใจนะคะจำนวนผู้สมัครกว่า 48,000 คนกกต.จะบริหารจัดการการเลือกให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยได้ แต่ถ้าคุณผู้ชมมีเบาะแสใดๆนะคะกกต.บอกว่าแจ้งมาได้เลยค่ะ จะทำให้การเลือกครั้งนี้เนี่ยเป็นไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและเที่ยงธรรมซึ่งกกต.ก็ชี้แจงเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าคำพิพากษาศาลปกครองกลางกรณีเพิกถอนบางข้อในระเบียบกกต.ว่าด้วยการแนะนำตัวของผู้สมัครสวเบื้องต้นทางสำนักงานได้มีการตรวจสอบแล้วจะอุทธรณ์คำสั่งหรือไม่ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของกกต.ในสัปดาห์หน้าแต่ในรายละเอียดระเบียบฉบับนี้ยังคงมีผลบังคับใช้อยู่ค่ะ
ไปดูยอดการสมัครทั่วประเทศนะครับนับจากวันแรกที่เปิดรับสมัครพบว่ามีผู้สมัครเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนวันสุดท้ายของการรับสมัครนะครับมีผู้สมัครทั้งสิ้น 13,948 คน และจากสถิติการสมัครก็พบว่า 5 จังหวัดที่มีคนไปสมัครสูงสุด ก็คือจังหวัดศรีสะเกษครับ กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ บุรีรัมย์ และจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ส่วนจังหวัดที่สมัครกันน้อยอยู่ในระดับหลักร้อยคน ก็เช่นที่จังหวัดน่าน จังหวัดตาก สมุทรสงคราม พังงา อุตรดิตถ์ และนครพนมครับ
นอกจากนี้ยังพบว่าการสมัครจำนวนมากของจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าช่วงขอรับใบสมัครที่สำนักทะเบียนอำเภอของทุกอำเภอมีจำนวนสูงกว่าการเข้ารับสมัครจริงและจากข้อสังเกตนี้กกต.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปพบข้อมูลว่ามีกลุ่มเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอาจมีบางส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดตั้งเข้ามาสมัครเพื่อนำไปสู่การหัวคะแนนในการเลือกกันเองในระดับอำเภอหรือไม่ ส่วนที่จังหวัดตรังก็พบความผิดปกติก็คือมันเป็นไปตามไม่เป็นไปตามคาดหมายนะคะในหลายประเด็นนะคะเพราะว่าแม้บรรยากาศจะคึกคักประชาชนให้ความสนใจแต่ปรากฏว่าเกือบทุกอำเภอมีผู้สมัครน้อยท่ามกลางกระแสการเมืองบ้านใหญ่เมืองตรังที่เป็นเหตุให้กกต.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเคร่งครัดในการปฏิบัติหน้าที่มากยิ่งขึ้นค่ะ